สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
แจ้งข่าว เอฟ ซี ข่าวนี้น่าสนใจ จากเพจอนุวัฒน์จัดให้เมื่อ สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้ว ก็คือวันที่ เก้า ตุลาคมครับทุกคน เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้รู้กันครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใดช่วยคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นข้อมูลดีๆ สำหรับคลิปนี้เรามาฟังสรุปจากคุณอนุวัฒน์กันครับทุกคน ซึ่งได้บันทึกไว้เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมา รัฐบาลเดินหน้าแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะเป็นอย่างไรเรามารับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทค่อนข้างมาก ตอนนี้มีสองกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางคือไม่เห็นด้วย แต่บางส่วนก็เห็นด้วย เพราะว่าอยากจะได้เงิน หนึ่งหมื่น คุณล่ะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ก่อนหน้านี้ฟังความสองฝั่ง ฝั่งที่เป็นทั้งนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์ แล้วก็เป็นอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติ ถ้ารวมแล้วตอนนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนมีสองอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติ ออกมาบอกเลยว่าขอให้หยุดได้ไหม อย่าแจกได้ไหม ห้าแสนหกหมื่น ล้านมันได้ไม่คุ้มเสีย นักเศรษฐศาสตร์มองว่ามันจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ ขึ้นดอกเบี้ย ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในอนาคตแน่นอนและที่สำคัญที่มาของแหล่งของเงินก็ไม่มีการบอกให้ชัดเจน มันจะเป็นการก่อหนี้สาธารณะหรือเปล่า เสียงต่างๆก็เริ่มที่จะเฮ้ยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยตามมา แต่ทีนี้มันมีเสียงที่เห็นด้วย เสียงที่เห็นด้วยหลายเสียงก็บอกเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเป็นการกระตุกเศรษฐกิจทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ตอนนี้คนแบ่งเป็นสองฝ่าย คนระดับรากหญ้าหรือคนที่มีรายได้น้อยหลายคนบอกว่าเฮ้ยเงินหมื่นเนี่ยเขาก็อยากได้นะถ้าคนที่ไม่เอาก็ไม่เอา แต่คนที่อยากได้เขาก็อยากได้ เพราะว่า หนึ่งหมื่น บาทสำหรับเขามันสามารถเอาไปจุนเจือครอบครัวของเขาได้ มันก็เลยเกิดกระแสทั้งสนับสนุนและคัดค้านกับนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท วันนี้เองนะฮะ เก้า ตุลาคม เอาต้องบอกวันที่ด้วย เพราะว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คนเกี่ยวข้องต่างๆ นำโดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องหลายคน แถลงข่าวประมาณสักครึ่งชั่วโมง แต่จับใจความได้ประมาณสั้นๆก็คือเดินหน้าแจกดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทแน่นอน ทีนี้แหล่งเงินแหล่งที่มา กรอบรายละเอียดต่างๆ ว่าจะให้คนกลุ่มไหนอะไรยังไง รู้ว่า สิบหก ปีขึ้นไป แต่ก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดต่างๆชัดเจน บอกแค่เพียงว่ากระตุกเศรษฐกิจเดินหน้าตามที่เพื่อไทยหาเสียง แล้วจะขอประชุมใหญ่ก็คือ สิบสอง สิบเก้า ตุลา และ ยี่สิบห้า ตุลา น่าจะได้ข้อสรุปเรื่องของโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท แต่เงินเอามาจากไหน เงินเนี่ยส่วนมากนะ เท่าที่ฟังแถลงเนี่ยยังไม่บอกแหล่งเงินว่าเงินเนี่ยเอามาจากไหน แต่ก็ยืนยันชัดเจนว่ามีแหล่งเงินแล้ว สรุปใจความได้เท่านี้จริงๆทีนี้ถึงบอกไง มันยังไม่รู้ว่ากรอบรายละเอียดยังไงรู้ว่าสิบหกปีขยาย จากสี่กิโลแน่นอนแต่ขยายเท่าไหร่อะไรยังไงรายละเอียดยังไม่มีการลงเลย รออนุกรรมการประชุมก่อนมิฉะนั้นแล้วยี่สิบห้าตุลามาว่ากันใหม่นะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย